ค่ะมาต่อกันว่าด้วยเรื่องของการสร้างสรรค์สุนทรียศาสตร์นะฮะ การสร้างสรรค์สุนทรียศาสตร์เนี่ยนะ ถ้าเราจะวิเคราะห์นะคะกระบวนการความคิดสร้างสรรค์เนี่ย นะเราสามารถ การจำกัดใจความจากนักวิชาการได้หลายท่านเนี่ย นะคะว่าด้วยเรื่องของการสร้างสรรค์ บวกสุนทรียะแล้วก็บวกศาสตร์ 3 ตัวการสร้างสรรค์ บวกสุนทรียะแล้วก็บวกศาสตร์เนี่ย นะคะเมื่อมารวมกันเป็นหนึ่งคำ pattern หนึ่งคำเนี่ยขึ้นมาเนี่ย ทำให้เราได้เห็นกระบวนการความคิดอย่างสร้างสรรค์เนาะเป็นกระบวนการความคิดอย่างสร้างสรรค์ นะคะซึ่งหมายถึงนะคะวิธีการคิดหรือกระบวนการนะคะการทำงานของสมองอย่างมีขั้นตอนนะคะตลอดจนการแก้ปัญหาได้สำเร็จนะคะ ซึ่ง กรมวิชาการเนี่ยนะคะได้ ให้ความหมายถึงกระบวนการนี้ว่ามีความสอดคล้องกับกระบวนการสร้างสรรค์งานศิลปะและก็การออกแบบ นะคะที่มุ่งเน้นนะคะแก้ปัญหาในการสื่อสารข้อมูลอย่างมีความคิดสร้างสรรค์ นะคะ และนะคะระดับความสามารถในการแก้ไขปัญหาอย่างมีความคิดนะคะอย่างเป็นระบบ ด้วยขั้นตอนนะคะที่ถูกต้อง และสร้างสรรค์ของแต่ละบุคคลเนี่ยจะมีไม่เท่ากัน นะคะดังนั้นนะคะดังนั้นนะคะการฝึกฝนความคิดอย่างสม่ำเสมอจึงเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งนะคะ การฝึกฝนความคิดอย่างสม่ำเสมอเนี่ยจึงเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งนะคะนักจิตวิทยาหลายท่านเนี่ยที่ทำการศึกษา ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความคิดสร้างสรรค์เนี่ยได้ให้คำการจำกัดนะคะการจำกัดใจ การจำกัดความของความคิดสร้างสรรค์ไว้ดังนี้ นะคะ นักวิชาการ ต่างประเทศนะคะบารอนและเมย์เนี่ยนะคะได้ที่อ้างจาก ท่านทิพวรรณศรีจันทร์และคณะเนี่ยนะคะได้ให้จำกัดความว่าความคิดสร้างสรรค์เป็นความสามารถของมนุษย์ที่จะนำไปสู่ นะคะที่จะนำไปสู่ การเกิดผลิตผลใหม่ๆ ทางเทคโนโลยีรวมถึงความสามารถในการประดิษฐ์คิดค้นสิ่งแปลกใหม่นะคะดังเช่นนะคะ โทมัส อดิสันเนี่ยนะคะค้นพบหลอดไฟฟ้านำไปสู่เครื่องใช้ไฟฟ้านานาชนิดนะคะซึ่งงานประดิษฐ์คิดค้นของเขาเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีของงานที่มีลักษณะความคิดสร้างสรรค์ นั่นคือแปลกใหม่ แตกต่างจากที่เคยปรากฏและเป็นประโยชน์มหาศาลต่อชาวโลกอีกด้วยนะคะ ไม่ว่าแต่จะเป็น อีริก ฟรอมเนี่ยนะคะที่อ้างจากท่านทิพวรรณศรีจันทร์และคณะเนี่ยนะคะก็ได้อธิบายเพิ่มเติมนะคะได้อธิบายเพิ่มเติม ว่าความคิดสร้างสรรค์เนี่ยนะคะ หมายถึงนะคะความสามารถของบุคคลที่จะสังเกตเห็นนะคะดังนั้นคนมีความคิดสร้างสรรค์ก็จะต้องมีการสังเกตเป็นรับรู้เป็นและก็เข้าใจ และมีปฏิกิริยาตอบสนองคือมีข้อคำถามความสงสัยตัวอย่างนะ เมื่อมองเห็นสิ่งสวยงามคนเราจะเกิดความรู้สึกซาบซึ้งในความงาม มีปฏิกิริยาโต้ตอบเช่นการกล่าววาจาเป็นคำชมการเขียนเป็นภาพการเขียนเป็นคำประพันธ์นะเช่นเดียวกันกับนัก ประดิษฐ์นะคะเจมว่าสังเกตเห็นไอน้ำเดือดทำให้นะคะทำให้ เขาคิดค้นนะคะทำให้เขาคิดค้นนะคะเครื่องจักรไอน้ำได้สำเร็จนะคะ นิวตันเนี่ยมองเห็นแอปเปิลหล่นลงสู่พื้นทำให้สามารถคิดค้นทฤษฎีแรงดึงดูดเข้าสู่ศูนย์กลางของโลกได้ นะคะ เป็นต้น ดังนั้นการคิดสร้างสรรค์เป็นพฤติกรรมอันสำคัญของมนุษย์เป็นความต้องการสร้างสิ่งใหม่ นะคะ แล้วก็ สิ่ง สร้างสิ่งใหม่ขึ้นมาเป็นความแปลกและแตกต่างไม่เหมือนกันกับการลอกเลียนแบบเพราะว่าการลอกเลียนแบบเนี่ยนะคะ เราเห็นพัดลมนะคะมีลักษณะเป็นอย่างนี้เราก็สร้างเป็นพัดลมขึ้นมาเหมือนกันแต่อาจจะเป็นลวดลายอื่นเป็นรูปแบบอื่นในลักษณะเหล่านี้แต่ไม่ได้เป็นผู้ที่คิดค้นเครื่องจักรกลของพัดลม ได้ไม่ได้มีความคิดกระบวนการตรงนั้นแต่ การสร้างสรรค์ทางความคิดเนี่ยเรากำลังบ่งบอกถึงนะคะต้นกำเนิดของการสร้างพัดลมนะคะต้องมองเห็นในสิ่งที่แตกต่างแล้วก็สร้างสิ่งนั้นขึ้นมาแล้วก็ให้ใกล้ความจริงมากที่สุด นะคะโดยผู้กระทำไม่ต้องใช้ความคิดในการแก้ไขปัญหามากนักอย่างไรก็ตามการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นในสังคมบางครั้งอาจจะถูกกล่าวหา จากคนในสังคมว่าเป็นคนนอกคอกเป็นคนบ้า เพราะคนที่มีความคิดสร้างสรรค์มักจะคิดและทำอะไรที่ผู้อื่นตามไม่ทัน หรืออาจกล่าวได้ว่าเป็นผู้ล้ำยุคนะคะก็ไม่ผิดนักนะคะไม่ว่าแต่จะเป็นนะคะอาทินะคะเลโอนาร์โดนะคะดิวินชีนะคะฟินเชนส์ฟรานกอกส์นะคะมิเคลันเจโลนะคะแล้วก็บูโอนาร์ตีนะคะเป็นต้นการสร้างสรรค์จึงเป็นกระบวนการถ่ายทอดความรู้ที่มีต่อโลกภายนอกสิ่งแวดล้อมนะคะ ธรรมชาติปรากฏการณ์ภาพโดยมีส่วนประกอบที่สำคัญของการสร้างสรรค์นะคะมีอยู่ประมาณ3ประการที่เป็นความสำคัญเลย 1 ก็คือการรับรู้นะคะ การรับรู้เนี่ยนะคะเป็นส่วนประกอบประการแรกของมนุษย์นะคะเราจะพบว่า ผู้ที่มีความคิดสร้างสรรค์สิ่งต่างๆได้มักเป็นผู้ที่พบเห็นสิ่งต่างๆมามากมีการรับรู้มากและพยายามสังเกตการรับรู้นั้น 2. นะคะ imagination หรือจินตนาการ จินตนาการเป็นผลจากการรับรู้ด้วยประสาทสัมผัสต่างๆของมนุษย์เมื่อรู้มากเห็นมากก็ทำให้เกิดความคิดมากจึงมีจินตนาการหรือจึงมีความจินตนาการต่อสิ่งต่างๆมากมายกล่าวได้ว่าจินตนาการ เกิดจากการสั่งสมของการรับรู้ทั้งปวงเช่นดาวินชีผู้คิดสร้างเครื่องบินคนแรกของโลกนั้นจะต้องเห็นนกนะคะหรือแมลงต่างๆบินมาก่อนนะคะจึงเกิดจินตนาการการสร้างเครื่องบินขึ้นและทำการทดลองค้นคว้าต่อมาจนเกิดเป็นเครื่องบินดังที่ทราบกันในทุกวันที่เราได้ใช้กันในทุกวัน ถ้าไม่ได้เริ่มต้นจาก ดาวินชีเนี่ยนะปัจจุบันนี้ก็คงจะไม่ได้เห็นเครื่องบินอย่างเงี้ยเป็นต้นดังนั้นจินตนาการเป็นผลที่เกิดจากการรับรู้ของมนุษย์ต่อสิ่งต่างๆรอบตัวนะคะบวกกับความคิดและการใช้จินตนาการแบบอุดมคติคือการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ด้วยรูปลักษณ์ที่แตกต่างไปจากสิ่งที่เคยเห็นดังตัวอย่างภาพจิตรกรรมของไทยเช่นกินรีคชสีสัตว์ในโบราณนิยายต่างๆเป็นต้นนะคะแล้วก็ตัวที่3นะคะตัวแรกก็คือการรับรู้ตัวที่2ก็คือจินตนาการและตัวที่3นี่ก็คือประสบการณ์นะคะประสบการณ์เนี่ยเป็นผลที่เกิดจากการรับรู้นะคะอาจจะเป็นการเรียนรู้หรือทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดมาก่อนนะคะแล้วก็สั่งสมสิ่งเหล่านี้ไว้ในสมองอย่างมากล้นและพร้อมที่จะแสดงออกมาเมื่อถึงเวลาอันสมควรประสบการณ์มีความสำคัญต่อชีวิตคือทำให้เกิดการเรียนรู้และการแก้ปัญหาไปพร้อมๆกันเช่นการต้มไข่เราจะพบว่าไข่แดงและไข่ขาวแข็งซึ่งเราอาจเคยทราบมาว่าของเหลวเมื่อถูกความร้อนแล้วไม่แข็งแต่กลายเป็นไอ เช่นน้ำเป็นต้น แต่เรารู้ว่าไข่ไม่อยู่ในข่ายนี้ ความรู้ดังกล่าวเป็นความรู้ที่เกิดจากการทดลองที่เรียกว่าเป็นการลองผิดลองถูกนะซึ่งก็เป็นประสบการณ์อีกอย่างหนึ่ง นะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน ดังนั้นนะคะแนวความคิดและวิธีการสร้างสรรค์ สื่อสุนทรียะในกระบวนการการสร้างสรรค์นะคะที่มีความให้ความหมายหรือวิธีการคิดหรือกระบวนการการทำงานของสมองอย่างมีขั้นมีตอนเนี่ยนะคะตลอดจนวิธีการแก้ปัญหาซึ่งเป็นสิ่งที่ นักสร้างสรรค์ สื่อสุนทรียะต้องคำนึงถึงในการกำหนดแนวความคิด ในการผลิตสื่อนะคะสุนทรียะนะคะแล้วก็นึกถึงความหมายนะคะศิลปะการออกแบบต่างๆด้วยนะคะ